ตอนนี้ก็เดินทางมาที่ ความเลี้ยงสัตว์โคกระบือ ก็จะเดินทางมาซื้อโคกระบือเพื่อที่จะ นำไป ไถ่ชีวิต ในช่วงของปีใหม่ ตอนนี้ก็เป็นโคกระบือที่เจ้าของเลี้ยงไว้ นะเจ้าของเลี้ยงไว้ทั้งหมดนี่ หนุ่มอันนี้แป๊บอันนี้เราเป็นเจ้าของนะ
ครับผม
โคกระบือที่เราเลี้ยงไว้เนี่ย เอาไปทำอะไรบ้างโดยส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรใช้ทำอะไรเวลาเราขายแบบไหนบ้าง
ก็หนึ่งก็ขายตัวครับ
ขายตัวก็คือเลี้ยงไว้ใครมาซื้อตัวก็ขายตัว
ครับ ครับแล้วก็ถ้ามีคนสั่งเนื้อสั่งอะไรก็นำมาเชือดครับ
อ๋อก็คือที่เลี้ยงไว้นี่ถ้าเกิดใครซื้อเนื้อ
ครับ
เราก็ไปเชือด
ครับ
แล้วเราเชือดตรงไหน
ก็ตรงนู้นครับ
อ๋ออันนู้นนะเอาไหนไปดูหน่อย
ครับผม
มา อ๋ออันนั้นเหรอ
ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นที่เชือดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วไอ้ตัวนั้นคืออะไร ที่เขาเชือดไอ้ที่ไปผูกไว้คืออะไร
คือตัวที่จะโดนเชือดคืนนี้ครับ
อ๋อคืนนี้จะเชือดตัวนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ อันนี้คือที่เชือดเลยเหรอ
ครับ
อ๋อแสดงว่าเขามาสั่งเนื้อควาย
ใช่ครับ
อ๋อจะเชือดก็คือ ตายแน่นอนคืนนี้
ครับผม
อ๋อโอเค นั้นหนุ่ม เดี๋ยว เอางี้แล้วกันนะ ใน เดี๋ยว นี่ก่อน ในคอกเนี้ย ประมาณสัก 7-8 ตัวเนี่ย 7-8 ตัวเนี่ยหนุ่มตีราคาให้พระอาจารย์หน่อย ถ้าเกิดพระอาจารย์ซื้อทั้งหมดเลยเนี่ย ลองตีราคาดิ
ขายได้เลยประมาณ120,000ครับ
หมดเนี่ยนะ
ครับ
หมดนี่เราขาย120,000
ครับ
120,000 120,000เอางี้ไหม พระอาจารย์ต่อ100,000อะ หมดเนี่ย100,000ได้ไหม100,000ก็คิดว่า เอาไปทำบุญนะพระอาจารย์จะเอาไปทำบุญเอาไว้ไถ่ชีวิตโคกระบือนะ100,000
อ่ะครับผมให้ครับ
อ่ะ
ให้ครับ
ให้นะ
ครับ
100,000นะ
ครับ
หมดนี่เลยนะ
ครับ
พระอาจารย์เหมาหมดเลยนะ
ครับ
โอเคนี่ ก็ประมาณกี่ตัวนะ
ก็ประมาณ7ตัวครับ
7 ตัวนี้นะ
ครับ
ก็เอาละ7 ตัวนี้ก็พระอาจารย์ซื้อหมดเลยนะ
ครับ
100,000 บาท ก็เดี๋ยววันที่7ก็จะเอารถมาใส่
ครับ
นะแล้วก็นำไปปล่อยนะ
ครับ
นำไปชีวิต ก็เหมาไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยราคา 100,000 บาท เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้อาตมาก็ได้มีโอกาสได้ไป ไถ่ชีวิตโคกระบือ ที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง ก็จำนวนทั้งหมด7ตัวด้วยกันที่ซื้อมาวันนี้ก็เป็น กระบือหรือว่าควาย2ตัว ส่วนโคหรือว่าวัวนั้นก็7ตัวด้วยกันแล้วก็มีแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่ง นะซึ่งเพิ่ง ออกลูกมาได้ประมาณสัก10กว่าวัน ก็ทั้งหมดนั้นก็อาจจะได้นำมา ในพิธี การไถ่ชีวิตโคกระบือในช่วงวันปีใหม่ นะซึ่งก็จะจัดในวันที่ 7 มกราคมนะวันอาทิตย์ที่ 7 มกราคม 2567 ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คงอาจจะมีข้อสงสัยว่า เมื่อไถ่ชีวิตมาแล้วนั้นจะนำไปไหนนำชีวิตโคกระบือเหล่านี้ไปไหน ก็อาตมาก็จะนำไป เข้าโครงการ ธนาคารโคกระบือ ในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะซึ่งก็จะจัดส่งไปเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับ เกษตรกรที่ไม่มีโคกระบือใช้ นะก็จะได้จัดการดำเนินการต่อไปในภายหลัง นั้นวันนี้ก็คงชี้แจงให้ท่านหลายทราบเพียงเท่านี้ขอเจริญพร
ท่านใด ที่ได้รับชมแล้วได้ช่วยกดติดตามช่อง หรือกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานของทีมงานปันน้ำใจ และมีส่วนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงต่อไป